สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านช่างเอ็มนครสวรรค์จะพามาดูโช้คตัวใหม่ของค่าย Butter Fly จากทางร้านเรามีสินค้าเลย ไม่ต้องรอเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วมีแบบไหนให้เลือกชมบ้าง มีแบบไหนสีไหนให้เลือกชมบ้างเนี่ยแล้วการใช้งานเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยเป็นตัวนี้ ตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวเนี้ยเป็นตัวบ้าน เป็นตัวแบบว่ารถใช้งาน ตัวนี้นะเป็นตัวโช้ครถใช้งานใส่ Lead ตัวนี้ใส่ Lead ได้แต่ไม่สามารถใส่ Giorno ได้ตัวนี้นะมันจะเป็นกระปุกเฉียงออกนิดนึงเพื่อหลบบังโคลนตรงนี้นี่ถ้าเป็นตัวเก่าๆจะต้องปาดบังโคลนนิดนึงเพื่อที่จะใส่ตัวกระปุก แต่ตัวเนี้ยเราทำออกมาเพื่อว่าไม่ต้องปาดบังโคลนแล้วตัวเนี้ยนะ มีให้เลือกสองสี สีเหลืองกับสีดำนะแล้วก็จะเป็นตัวนี้คือสำหรับใส่ Giorno สำหรับไม่ปรับ rebound นะจะมีให้เลือก2สีเหมือนกันสีเหลืองกับสีดำไม่แน่ใจมีสีแดงไหมเนี่ยตัวนี้ใส่ Giorno ใส่ได้เลยไม่ต้องปาดเฟรมไม่ต้องปาดโครงอะไรเลยคือจับถอดของเดิมใส่แล้วเอาตัวนี้ใส่ไปได้เลยนี่เดี๋ยวพามาดูตัวนี้เลยตัวล่าสุดเลยเพิ่งลงจากกล่องเลยนะตัวนี้เป็นโช้ค Butter Fly ตัวปรับ rebound ตัวเนี้ย เป็นตัวใส่รถแข่งถามว่ามันต่างจากของเดิมยังไงคือตัวเนี้ยมันซับแรงกระแทกได้ดีรองรับน้ำหนักได้แบบดีอ่ะเดี๋ยวลองปรับ rebound ให้ดูนะเดี๋ยวอันเนี้ย ตัวเนี้ยบอกก่อนตัวเนี้ยมีให้เลือก3สีสีแดงสีเหลืองสีดำมีขนาด320 300 310เนี่ยเดี๋ยวพามาดูแต่ตัวเนี้ยจับใส่กับรถแข่งของช่างเอ็มนครสวรรค์นะเนี่ยตัวเนี้ยที่เขาใช้แข่งอยู่เป็น Lead ตอนแรกพี่เขาแข่งรุ่น ข้าง open เดี๋ยวให้ดูว่ามันมาซับดีไหมนะเดี๋ยวให้ดูว่ามันซับดีป่ะนี่ เอาอันนี้ออกก่อน เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะเอารถลง นี่นะเดี๋ยวผมจะปรับเริ่มแบบค่า ธรรมดาก่อนนะ นี่นะประมาณนี้อันนี้คือไม่มี rebound นะลองกดให้ดูนี่ก็คือกดปุ๊บแล้วคืนเลยนี่แต่ก็ซับนะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันคืนตัวไวจนเกินไปนะ นี่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าโช้คมันคืนตัวไวอ่ะเวลาเราเข้าโค้งหรือว่าเวลาเราออกตัวแรงๆอ่ะมันอาจจะสะบัดหรือมันจะคว่ำได้นี่นะเนี่ยมันจะซับ แล้วถามว่ามี rebound มันช่วยได้ไงเนี่ยนะเดี๋ยวลองปรับไปดู ลองปรับเข้าไป rebound ตัวเนี้ยมันช่วยหรี่รูน้ำมันเพื่อให้คลายตัวช้าคลายตัวเร็วนะนี่ถามว่าตัวนี้ปรับได้กี่จุดปรับได้ตัวนี้1จุดแล้วก็ปรับตัวบนนี้ได้อีก1จุด คือความแข็งกับความอ่อนเนี่ยคือปรับ rebound สุดแล้วนะดูนะว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเห็นปะ เห็นไหม ตัวเนี้ย เนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยคือปรับ rebound ได้จริงเห็นผลได้เห็นผลเลยคือว่าเนี่ยมันจะประมาณนี้นะกดให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าโช๊ค Butter Fly ของทางร้านเรามีของเลยไม่ต้องรอ สามารถเข้ามาชมที่ร้านก็ได้ร้านเซ็นทรัล มอเตอร์หรือว่าทักมาทางเพจเซ็นทรัล มอเตอร์เพื่อที่จะติดต่อว่าจะเอาตัวไหน หรือว่าสีไหนขนาดเท่าไหนใส่รถอะไรก็สามารถทักมาคุยกันก่อนได้เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักมาสอบถามวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ